MBA Stamford 1 ปีจบจริงไหม
จบจริงครับ เร็วมากแบบ fast track ครับ สวัสดีครับ ผมภาคภูมิ นฤสายกุลนะครับ เป็นนักศึกษาของ Stamford เป็นออนไลน์ fast track 1 ปีนะครับ ตอนนี้ทำอยู่ในธุรกิจของปศุสัตว์นะครับ สาเหตุที่ผมเลือกเรียนนะครับ MBA เนื่องจากอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการบริหารเวลาครับที่ต้องมาเรียนกับทาง Stamford ที่เป็นคอร์สออนไลน์ทำให้ผมสามารถที่จะบริหารเวลาในเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องเรียนด้วยอีกอันหนึ่งก็คือ MBA เองเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการนำเครื่องมือไปใช้ในการพัฒนาต่อยอดเพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจของเราได้ ก็คือเราเอาเครื่องมือที่เราได้รวมถึงจาก ความรู้ที่ได้จากอาจารย์นะครับ ไปต่อยอดในเรื่องของการไปสร้างสรรค์ธุรกิจทำให้เราเห็นมุมมองต่างๆ ความประทับใจที่นี่นะครับก็คือมันมากกว่าที่ผมคาดหวังว่าจะได้รับ เนื่องจากผมเป็นการเรียนแบบออนไลน์ 1 ปี แต่ว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ที่นี่ก็คือได้รู้จักกับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆทางออนไลน์ onsite แล้วก็รวมถึงเราได้มีกิจกรรมระหว่างเรียน ก็ทำให้เราสามารถสร้างความผูกพันกับเพื่อนๆรวมถึงอาจารย์นะครับ แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ผมได้เนี่ยก็คือสามารถเอาไปต่อยอดธุรกิจอย่างที่ผมคาดหวังไว้ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาสอบ Defense แล้วก็ได้มาพบปะเพื่อนๆพบปะอาจารย์ก็รู้สึกว่าประทับใจมากว่าใน 1 ปีที่เราได้เรียนรู้ไปเนี่ยเราได้นำมาใช้นะครับ แล้วก็ได้มาแชร์ความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ร่วมกับทางอาจารย์ในระหว่างที่เราได้มาสอบ Defense ด้วย